องค์กรคุณธรรมสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายงานผลสำเร็จการดำเนินกิจกรรมตามแผนส่งเสริมคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ กิจกรรมการรณรงค์การใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่าผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมบุคลากร ในสำนักงานศึกษาธิการภาคมีการใช้ทรัพยากรภายในสำนักงานอย่างคุ้มค่าอาทิการใช้กระดาษ reuse การปิดไฟ ปิดน้ำ หลังการใช้งานทุกครั้งการใช้งานระบบสำนักงานดิจิทัล Digital Office Centralized Services แทนการใช้กระดาษทำให้สำนักงานประหยัดงบประมาณของหน่วยงานได้มากยิ่งขึ้น กิจกรรมสร้างการมีวินัยตรงต่อเวลาในการปฏิบัติราชการผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมบุคลากร ในสำนักงานศึกษาธิการภาค มาปฏิบัติราชการได้ตรงต่อเวลาตระหนักถึงหน้าที่ของตน ที่จะต้องรับผิดชอบก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กร ช่วยรักษาผลประโยชน์ของทางราชการและสาธารณะ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตามโครงการ เราทำความดีด้วยหัวใจ จิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งราชวงศ์จักรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม หนึ่ง บุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาและให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมภายนอกหน่วยงาน สอง บุคลากรมีการสร้างสัมพันธ์ที่ดีเกิดความสามัคคีกันภายในองค์กรมากยิ่งขึ้น สาม สร้างโอกาสที่ดีทางความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคชุมชนในการดำเนินกิจกรรมร่วมกัน กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตามโครงการ เราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี และผู้บริหารครูนักเรียนโรงเรียนโยธินบูรบูรบูรณะเพชรบุรี ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม หนึ่ง บุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาและให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมภายนอกหน่วยงาน สอง บุคลากรมีการสร้างสัมพันธ์ที่ดีเกิดความสามัคคีกันภายในองค์กรมากยิ่งขึ้น สาม สร้างโอกาสที่ดีทางความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคชุมชนในการดำเนินกิจกรรมร่วมกัน
กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตามโครงการ เราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกันทำจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม หนึ่ง บุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลา และให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมภายนอกหน่วยงาน บุคลากรมีการสร้างสัมพันธ์ที่ดีเกิดความสามัคคีกันภายในองค์กรมากยิ่งขึ้น สร้างโอกาสที่ดีทางความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และภาคชุมชนในการดำเนินกิจกรรมร่วมกัน กิจกรรมการรณรงค์รักษาความสะอาด และสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี ภายในสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม บุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ ช่วยดูแลรักษาความสะอาดภายในหน่วยงาน และสิ่งแวดล้อมบริเวณรอบหน่วยงานมากยิ่งขึ้นเกิดบรรยากาศที่ดีต่อการทำงาน และสุขอนามัยของบุคลากรภายในองค์กร กิจกรรมเทิดทูนและแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันของชาติ และเชิดชูพระเกียรติแด่พระบรมวงศานุวงศ์ ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม บุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีความรู้ความเข้าใจในสถาบัน พระมหากษัตริย์ได้รับรู้เข้าใจตระหนักเกิดความรักเทิดทูน และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ กิจกรรมสร้างการรับรู้อนุรักษ์ประเพณีไทย ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม บุคลากรสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมของไทย และให้ความสำคัญต่อศาสนา กิจกรรมสวดมนต์ทุกครั้งก่อนประชุมบุคลากรตามแผนส่งเสริมคุณธรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม บุคลากรสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมของไทย และให้ความสำคัญต่อศาสนา กิจกรรมส่งเสริมวินัยเรื่องการแต่งกายในการปฏิบัติราชการ ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม บุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีระเบียบวินัยในการใส่เครื่องแต่งกาย ทำให้บรรยากาศภายในหน่วยงาน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และแสดงออกถึงความเป็นทีมร่วมกันภายในหน่วยงาน กิจกรรมส่งเสริมให้บุคลากรเคารพวินัยจราจร ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม บุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีระเบียบวินัยเคารพกฎหมายจราจร โครงการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม หนึ่ง สำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ ขับเคลื่อนหน่วยงานด้วยความสุจริตโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ และมีคุณธรรมเป็นหลักในการดำเนินงานของบุคลากร สอง สำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีการขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกแปด กิจกรรมสร้างความผูกพันในองค์กร ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม หนึ่ง บุคลากรของสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีความสามัคคีเกิดความร่วมมือร่วมใจกัน ในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม สอง บุคลากรของสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน องค์กรมีบรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมที่เกื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรม และบุคลากรมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หนึ่ง กิจกรรมรณรงค์การใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า กิจกรรมรณรงค์การใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่าทำให้บุคลากรให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมากยิ่งขึ้นรู้จักการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและประหยัดพลังงานจากการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในแต่ละวันซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยให้สำนักงานประหยัดรายจ่ายในแต่ละเดือนแล้วยังเป็นการช่วยลดปัญหาอันเกิดจากสภาวะโลกร้อนในปัจจุบันอีกด้วย สอง กิจกรรมส่งเสริมการมีวินัย กิจกรรมสร้างการมีวินัยตรงต่อเวลาในการปฏิบัติราชการ กิจกรรมส่งเสริมวินัยเรื่องการแต่งกายในการปฏิบัติราชการ กิจกรรมส่งเสริมให้บุคลากรเคารพวินัยจราจรทำให้บุคลากรสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีวินัยในการทำงานมีความตรงต่อเวลาในการมาปฏิบัติราชการ แต่งกายเรียบร้อยเคารพกฎหมายและกติกาของสังคม ซึ่งจะส่งเสริมให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน สามารถอยู่รวมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างเรียบร้อย สาม กิจกรรมการดูแลรักษาความสะอาด และสภาพแวดล้อมภายในพื้นที่ของสำนักงานศึกษาธิการคานสี่ กิจกรรมการดูแลรักษาความสะอาด และสภาพแวดล้อมภายในพื้นที่ของสำนักงานนอกจากจะส่งผลให้บรรยากาศ ภายในสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นแล้วนั้นยังสร้างพฤติกรรมที่ดีให้แก่บุคลากรในการรักษาความสะอาด และสิ่งแวดล้อมซึ่งจะก่อให้เกิดสุขอนามัยที่ดีให้แก่ตัวของบุคลากรและสร้างความเป็นพลเมืองที่ดีแก่สังคมในการช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมบริเวณพื้นที่ของสาธารณะด้วย สี่ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตามโครงการ เราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตามโครงการ เราทำความดีด้วยหัวใจ ทำให้บุคลากรสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีพฤติกรรมที่ดีมีจิตสำนึกด้านสาธารณรู้จักการเป็นผู้ให้รู้จักเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อ ต่อผู้อื่นรู้จักเสียสละแรงกายแรงใจ ในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นหรือช่วยเหลือสังคม เพื่อความร่วมมือกันพัฒนาพื้นที่ ให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนและสังคม ห้า กิจกรรมเทิดทูนและแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันของชาติ และเชิดชูพระเกียรติแด่พระบรมวงศานุวงศ์ของสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ กิจกรรมเทิดทูนและแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันของชาติ และเชิดชูพระเกียรติแด่พระบรมวงศานุวงศ์ของสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ ในวันสำคัญต่างๆทำให้บุคลากรสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และน้อมรำลึกในมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ หก กิจกรรมสร้างการรับรู้อนุรักษ์ประเพณีไทย ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ของสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ กิจกรรมสร้างการรับรู้อนุรักษ์ประเพณีไทยในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์สำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ ได้จัดกิจกรรมสรงน้ำพระ และร่วมรับประทานอาหารร่วมกันทำให้บุคลากรสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมของไทย และให้ความสำคัญต่อศาสนาอีกทั้งยังเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ร่วมกันของบุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ เจ็ด โครงการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ บุคลากรมีส่วนร่วมในการประกาศเจตนานโยบายไม่รับของขวัญของกำนันทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด แสดงถึงการให้ความสำคัญ และผลักดันการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเสริมสร้างการตระหนัก ให้บุคลากรมีความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานด้วยความสุจริตโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ และมีคุณธรรมเป็นหลักในการดำเนินงานของบุคลากรอีกทั้งสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีการขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกแปด อีกด้วย แปด เข้ารับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกแปด สำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ เข้ารับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมแม่กลองชั้น ห้า จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งสะท้อนถึงบุคลากรของสำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ มีพฤติกรรม ที่สะท้อนการมีคุณธรรม ห้า ประการพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา กตัญญู เก้า ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้มีมอบเกียรติบัตรให้แก่สำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ ซึ่งผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการด้านการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ Open Data Integrity and Transparency Assessment โอ ไอ ที ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด อยู่ในระดับ เอ สิบ การประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติคนดีมีคุณธรรม สำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองห้าหกแปด สำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ ได้มีการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติคนดีมีคุณธรรม สำนักงานศึกษาธิการคานสี่ภายใต้โครงการคนดีมีคุณธรรม สำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกแปด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคลากร สำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ อันจะก่อให้เกิดขวัญกำลังใจในการปฏิบัติราชการรวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากร และเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติตามมาตรฐานคุณธรรม และจริยธรรม ซึ่งมีบุคลากรได้รับการคัดเลือกทั้งหมด แปด คน สำนักงานศึกษาธิการภาค สี่ ขอขอบคุณ